I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็อยากมาเล่าเรื่องราวของรูปปั้นหมาตัวนี้ค่ะ ซึ่งชื่อว่าเจ้าบ๊อบบี้ค่ะ ซึ่งเป็นหมาพันธุ์สกายทอเรียค่ะ ที่เป็นตำนานณเมืองเอดินบะระตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะข้ามถนนก่อนค่ะ ข้ามถนนไปฝั่งโน้น ฝั่งที่เป็นรูปปั้นนะคะ ข้ามไปอีกนิดนึงนะคะ
รูปปั้นของบ๊อบบี้
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
เฮาก็ได้ข้ามถนนมาแล้วจ้า เห็นบ่มีคนเอามือไปจับจมูกน้อง อาจจะมองบ่ชัดนะคะ เดี๋ยวเฮาได้ข้ามไปฝั่งสุสานก่อนนะคะ เดี๋ยวได้พาไปเบิ่งที่ฝังศพของเจ้าบ๊อบบี้กันค่ะ สำหรับสุสานแห่งนี้ก็ชื่อว่าสุสานเกรย์ไฟเออร์เคิร์กยาร์ดนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวบ่ค่อยเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเฮาไปชมด้านในกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน ป้ายสีน้ำตาลตรงนี้ก็คือป้ายของเจ้าบ๊อบบี้นั่นเองค่ะ และด้านหลังของป้ายก็จะมีรูปปั้นของเจ้าบ๊อบบี้อีกหนึ่งตัวตั้งอยู่ค่ะ สำหรับความเป็นมาของเรื่องราวนี้นะคะ คือเจ้านายของเจ้าบ๊อบบี้ชื่อว่าจอห์นเกย์และภรรยาค่ะ ได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่เมืองเอดินบะระค่ะ ซึ่งเพิ่นเป็นชาวสวนมาก่อน เพิ่นก็มาหาสมัครงานชาวสวนที่เมืองนี้ แต่บ่มีงานชาวสวนให้เพิ่นเฮ็ดเลยค่ะ เพิ่นก็ได้สมัครเป็น รปภ. กะกลางคืนค่ะ เพื่อเฝ้าสุสานแห่งนี้นะคะ ต่อมาในฤดูหนาวค่ะ เพิ่นก็ได้สุนัขตัวน้อยๆหนึ่งตัวค่ะ ก็คือเจ้านี่เลยค่ะ เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยค่ะ หมาพันธุ์สกายทอเรียตัวนี้แหละค่ะ มาเลี้ยงเป็นเพื่อนคู่ใจค่ะ ทุกครั้งที่เพิ่นออกไปตรวจตราตรวจยาม เพิ่นก็เอาเจ้าบ๊อบบี้ไปนำค่ะ จนคนละแวกนี้ก็คุ้นเคยกับเจ้าบ๊อบบี้และจอห์นเกย์ดีมากๆเลยค่ะ ต่อมาจอห์นเกย์เจ้านายของบ๊อบบี้ก็ได้ป่วยเป็นโรควัณโรคค่ะ แล้วก็ได้ไปรักษาตัว และก็ได้เสียชีวิตลงโดยกะทันหันค่ะ แล้วก็มาฝังไว้ในสุสานคือป้ายสีน้ำตาลตรงนี้ละค่ะ บริเวณนี้ละค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเจ้านายของบ๊อบบี้เสียชีวิตลง เจ้าบ๊อบบี้ก็มานั่งเฝ้าหน้าหลุมศพเนี่ยค่ะ ทุกวันทุกวัน เป็นเวลา 14 ปีค่ะ แม้บรรยากาศจะเลวร้าย สภาพอากาศจะเลวร้ายขนาดไหน บ๊อบบี้ก็มาเฝ้าทุกมื้อค่ะ คนเฝ้าสุสานก็มาไล่บ๊อบบี้หนีทุกมื้อ บ๊อบบี้ก็บ่ไป จนเพิ่นยอมแพ้ ก็เลยสร้างที่อยู่ให้บ๊อบบี้ด้านหลังหลุมฝังศพเจ้านายบ๊อบบี้นี่ล่ะค่ะ บ๊อบบี้ก็ได้ติดตามผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นช่างไม้ประจำ ชื่อวิลเลียมค่ะ ไปร้านกาแฟที่เจ้านายของบ๊อบบี้เองเคยไปประจำว่า เพราะบ๊อบบี้เองคุ้นเคยกับที่ตรงนั้นค่ะ เรื่องราวของเจ้าบ๊อบบี้ก็โน่นแพร่กระจายไปเป็นวงกว้างค่ะ นักท่องเที่ยวก็อยากมาเห็นมาชื่นชมในความจงรักภักดีของบ๊อบบี้มากๆค่ะ ก็พากันมาเฝ้าดูบ๊อบบี้เวลาบ๊อบบี้ออกมากินอาหารค่ะ ต่อมาบ๊อบบี้ก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อปี พ.ศ. 1872 ค่ะ เป็นเวลาประมาณ 151 ปีแล้วค่ะ ถ้านับ ณ ตอนนี้นะ แล้วก็มาฝังไว้ ณ ตรงนี้ค่ะ หน้าสุสานบริเวณนี้ล่ะค่ะ เรื่องราวก็ประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน เอาเรื่องราวดีๆมาเว้าให้ฟังเนาะ วันนี้เล่าให้ฟังแบบย่อๆนะคะ ผู้ใดอยากฟังเรื่องเต็มๆก็ไปลองกูเกิลเบิ่งได้ค่ะ มีเรื่องราวบ๊อบบี้เยอะแยะเลยค่ะ เราก็ได้มาลาศพของบ๊อบบี้ค่ะทุกคน เพื่อที่จะเดินทางกลับ หวังว่ามีโอกาสคงจะได้กลับมาหาบ๊อบบี้อีกนะคะ หวังว่าเป็นเช่นนั้น สำหรับคลิปนี้เรื่องราวของเจ้าบ๊อบบี้ หมาผู้มีความจงรักภักดีก็ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคน จั่งใดฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆแหน่เด้อค่ะทุกคน ขอบคุณที่ดูคลิปจบนะคะ สวัสดีค่ะ
Back a year ago.